ใส่อันชะอมครับ ใส่ลงไปเลยชะอมผักอีตู โอ้ผักหลายเด้อครับ ผักกะแยงครับหอมๆเลยครับนี่เพิ่มความหอม เรียบร้อยครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้ผมกะจะมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะครับ นี่ครับหน่อไม้เนาะครับหน่อไม้สดครับ เบิ่งแน่ล่ะครับมีแต่หน่องามๆอ่อนๆเลยครับนี่ หน่อไม้นาแล้งครับ มีอัน ผักกะแยงครับผักอีตู้แล้วกัน ชะอมเนาะครับหรือผักขาครับ มาครับมาลงมือเฮ็ด แกงหน่อไม้นำกันเนาะครับ ก่อนอื่นก็จะใส่อัน น้ำใบยะนางก่อนเนาะครับ ข้าวเบื่อครับแล้วก็หอมแดงเนาะครับแล้วก็บักพริกครับโขลกให้ละเอียดครับหรือตำพอหยาบๆก็ได้เนาะครับ แกงหน่อไม้กินร้อนๆแซ่บๆเนาะครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ครับ อู้พุ่นนะครับเอาเหี่ยแล้ว นะครับมีแต่หน่องามๆเลย หน่อไม้หน่อไม้ไฟครับไปหาอยู่อั่น ตามไร่มันเขาเจ้าอะครับ เขาเจ้าอั่น ตัดทิ่มแล้วก็เผานะครับมันรกผมก็เลยไปหาเบิ่งเนาะครับมันก็มีอยู่ครับ ก็ปรุงพร้อมเลยเนาะครับนี่ เกลือครับเครื่องปรุงบ่มีหยังหลายครับโอ้หลายโพด ถอกขึ้นจักหน่อยก่อน ผงชูรสครับ กะเอาละครับ ใส่หลายก็แซ่บหลาย น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าต้มสุก โอ้ยพุ่นนะคนๆเลย กลิ่นหอม น้ำปลาครับ จวกลงไป เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเปิดไฟเลยเนาะครับ ถ้าให้มันเดือดครับบัดที่นี่ โอ้ฝาปิดหม้อฝาปิดหม้อก็เอียงแล้วล่ะ ใส่ละ สองหน่อ ได้อัน แม่เป้งมาพร้อมเด้ครับนี่ ได้มาหยิบหนึ่ง แม่เป้ง ตะกี้นี่ลืมใส่ฮอดตะไคร้ครับก็เลยเอามาใส่เนาะครับ สุกแล้วก็จะใส่อันผักเลยเนาะครับนี่ ใส่อันชะอมครับ ใส่ลงไปเลยชะอมผักอีตู โอ้ผักหลายเด้อครับ ผักกะแยงครับหอมๆเลยครับนี่เพิ่มความหอม พริกลูกโดดก็มีครับ อืม ใส่ลงไป ผักเน้นๆเลยครับนี่ นี่ขาดบ่ได้ครับ โอ้หมดขึ้นซ้ำ แม่เป้งครับนี่ ใส่แม่เป้งนำ โอ้กลิ่น หอมครับ สุดยอดเลย อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับนี่ แกงนี้ แบบว่าบ่ได้หั่นเลยครับนี่แกงแบบ ทั้งหน่อทั้งแหนงเลยครับ อันอันแหนงใหญ่หน่อใหญ่ก็จะทุบเอาเนาะครับนี่มันจังเข้าน้ำเข้าเนื้อ เอาถ้าผักสุกจักหน่อยก่อนครับ แบบข้นๆเลยครับนี่น้ำมัน แกงหน่อไม้ ซิมมึงก่อนครับ ที่สุกแล้วล่ะ อืมเครื่องปรุงนี่กาได้พอดีเลยครับแซ่บนัว เบิ่งแน่นะครับหน่อไม้ เป็นตะกินบ่ครับ <laughs> เว้าๆติดๆขัดๆนี่ละ อืม พอแล้วล่ะครับบัดที่นี่ พร้อมกินแล้วนะครับมาเด้อครับพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันครับ แกงหน่อไม้สดเนาะครับเนี่ย เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วครับมันสุกแล้ว เรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยนี่แหละถ้วยน้ำใบยะนางนี่แหละ นะครับอายห้วนถ้วยถ้วยเลยครับนี่ กินร้อนๆคือสิแซ่บเนาะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ อืมน้ำลายแตกหิวแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ